พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณแซม วอตเล่ อลาบามา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ความสมบูรณ์แบบของพระคัมภีร์ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 19 ข้อ 1 ถึง 10 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 119 ข้อ 105 พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ คุณแซม วอตเล่เป็นพยานว่า
เมื่อซัมเมอร์ลูกสาวของผมอายุได้4 ขวบ ผมพาเธอไปที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะ เรามาถึงจุดแสดงศิลปะแบบมัลติมีเดีย เป็นรูปทุ่งหญ้า ดอกไม้ป่า ในวันที่มีลมแรง สีเทาบนท้องฟ้า ทำให้เมฆที่เป็นสัญลักษณ์ของลางร้ายโดดเด่นออกมาจากผืนผ้าใบ มวลดอกไม้สีสันสดใส ดูเหมือนจะบิดพริ้วไหวบนผืนหญ้าสีเขียว ฤดูร้อนหยุดชะงักอยู่กับบนภาพวาดเป็นเวลานาน ผมอยากจะสนับสนุนลูกสาวในด้านศิลปะ ผมจึงถามเธอว่าเมื่อเรากลับไปถึงบ้านหนูจะวาดรูปได้ไหม เธอตอบว่าไม่ค่ะ แต่หนูเต้นตามได้ ที่ผมประหลาดใจก็คือ เธอหมุนตัวไปรอบๆด้วยท่าทางที่เธอเคยเรียนมาในชั้นเรียนบัลเล่ต์ ลูกสาวของผมไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ตัวภาพวาด แต่เธอให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณภายในภาพนั้น นั่นคือการเคลื่อนไหวของลมบนทุ่งหญ้า สิ่งนี้ทำให้ผมสงสัยว่าบ่อยแค่ไหนที่ผมพลาดแก่นแท้ของสิ่งที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ เพราะผมตั้งใจมากเกินไปในตัวหนังสือ ดังนั้นเป็นเรื่องง่าย ที่จะถูกเบี่ยงเบนจากแก่นแท้เพราะตัวหนังสือไม่กี่คำ เช่น อาจารย์ผู้สอนธรรมบัญญัติที่ถามพระเยซูว่าเพื่อนบ้านของเราคือใคร แต่พระเจ้าทรงเข้าใจสิ่งนี้ และเมื่อเราแสวงหาพระเจ้า พระเจ้ายังคงเติมหัวใจของเราให้เต็มด้วยพระวจนะ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเยซูทรงสำแดงความจริงแก่ผู้ที่แสวงหาพระองค์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน สำหรับผู้ที่แสวงหาความจริง ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดประทานดวงตา ที่ไม่ได้เห็นเพียงถ้อยคำแห่งพระวจนะเท่านั้น แต่รวมถึงพระวิญญาณของพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายอ่านพระคัมภีร์ด้วย ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้เปิดหัวใจและจิตใจที่จะรับแก่นแท้แห่งพระวจนะของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ